ได้ตัวไม้นะ อ๋อมีนะครับปลาไหลครับ ตัวเลยใหญ่เลยนะ อ่าครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ วันนี้ผมพามาเล่อ่าลั่นนะครับเล่ลั่นหรือว่าบักลันนะครับดักปลาไหลนะนะครับ กระเหยื่อที่ว่าผมดักกับ อ่าดักกับหัวปลากระดีนะครับ นะครับก็มาลุ้นกันนะครับจะได้ตัวไม้นะครับ กระลั่นกันทั้งหมดกับ สามลูกนะครับสามลูกหรือว่า สามลั่นนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับจะได้ตัวไม้ เหยื่อหัวปลากระดีนะครับ เดี๋ยวเล่ลั่นเทสนั่นก็ไปต่อกับอ่าเล่ไส้ ลูกหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับลั่นผมนะครับ จะได้ตัวไม้นะ ไม่มีครับ ก็มาลุ้นลูกที่สองกันต่อนะครับ ลูกแรกก็ไม่ได้นะครับเฮลครับ ลูกที่สอง บักลันยักษ์นะครับลูกที่สอง โตน้ำซีนิ้วนะครับนี่ครับ ไม่ออกนะครับ ติด ไม่มีครับ แฮวนะครับ สงสัยจะไม่มีปลาไหล อ่าเรามาลุ้นลูกสุดท้ายกันนะครับลั่นนะครับลูกที่สามนะครับ ลั่นลูกที่สามนะครับ อืมน้ำแห้งเลยนะ น้ำแห้งก็ดีปลาไหลไหนจะข้าวนะ นี่ครับลูกที่สามนะเลยกับน้ำแห้งนะ ไม่มีนะครับ แล้วครับอ่าครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นไส้กันนะครับไส้ลูกเดียวนะครับ ครับกับผมว่ามาลุ้นไส้กันต่อนะ ลอยตัวมาให้นะ อ๋อมีนะครับปลาไหลครับ โอ้ยใหญ่เลยนะ ครับ อันนี้นะครับผลงานที่ว่าได้วันนี้นะครับ จะได้เป็นปลาไหลนะครับกับปลาไม่ข้าวนะครับ กับบักลั่นที่ผมดักก็คือ สามลูกไม่ได้นะครับก็มาได้กับไส้นะครับ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คง ลากันก่อนนะครับกับการมา เล่ลั่น แล้วก็กู้ไส้ดักปลานะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับนะครับ ลากันก่อนครับสวัสดีครับ